การระบุจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน คือบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐ ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ผู้อำนวยการ หัวหน้า ข้าราชการ พนักงาน ไปจนถึงลูกจ้าง พนักงานจ้าง ที่ปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานมาเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ขั้นตอนการระบุจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน เข้าสู่ระบบ ไอ ที เอ เอส และไปที่เมนูเข้าสู่ระบบที่มุมขวาบนของหน้าจอ ระบุชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านของเจ้าหน้าที่แอดมิน จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ จากนั้นไปที่เมนู จัดการข้อมูลหน่วยงาน เลือกที่เมนู จำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน ให้เจ้าหน้าที่แอดมินของหน่วยงานระบุจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน จากนั้นกดบันทึก เมื่อกดบันทึก สถานะของแบบจะเป็นฉบับร่าง และให้กดยื่นขออนุมัติ หากต้องการส่งให้ผู้บริหารตรวจสอบและอนุมัติข้อมูล จากนั้นสถานะของแบบจะเป็นรออนุมัติ ขั้นตอนการอนุมัติข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน ระบุชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านของผู้บริหาร จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ จากนั้นไปที่เมนูการอนุมัติ และกดเลือกเมนู อนุมัติจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน หากหน้าจอแสดงข้อมูลว่ายังไม่มีการยื่นข้อมูล หมายความว่าเจ้าหน้าที่แอดมินของหน่วยงานยังไม่กดยื่นขออนุมัติให้ผู้บริหารตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องของจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน หากหน้าจอแสดงคำว่ารออนุมัติ หมายความว่าเจ้าหน้าที่แอดมินของหน่วยงานได้กดยื่นขออนุมัติให้ผู้บริหารตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องของจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในแล้ว และหากผู้บริหารตรวจสอบแล้วพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้กดปุ่มตีกลับ เพื่อส่งให้เจ้าหน้าที่แอดมินของหน่วยงานแก้ไขจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในให้ถูกต้อง เมื่อผู้บริหารกดปุ่มตีกลับ สถานะของแบบจะเป็นส่งกลับ ให้เจ้าหน้าที่แอดมินของหน่วยงานดำเนินการแก้ไขข้อมูล โดยให้ดำเนินการตามวิธีการระบุข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในต่อไป หากผู้บริหารพบว่าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนให้กดปุ่มอนุมัติ เพื่อยืนยันความถูกต้องของจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน และสถานะของแบบจะเป็นอนุมัติ ถือว่าหน่วยงานนำเข้าข้อมูลและอนุมัติข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในเรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาในการนำเข้าข้อมูลและอนุมัติข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระบบ ไอ ที เอ เอส จะปิดในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา และหน่วยงานไม่ต้องดำเนินการระบุจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก อี ไอ ที เนื่องจากสำนักงานปปช.ได้มีการกำหนดค่าขั้นต่ำของแต่ละหน่วยงานผ่านระบบ ไอ ที เอ เอส ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คลินิก ไอ ที เอ ชัยภูมิ